สวัสดีค่ะ เทคนิคในการเลือกซื้อบวบเหลี่ยมนะคะ ก็ตัวบวบเหลี่ยมเนี่ยค่ะเวลาเลือกค่ะช่วยลำต้นมันเท่ากันนะคะ ถึงปลายเลยค่ะเนี่ยค่ะว่าเราเลือกที่เป็นแบบว่างองอแล้วตรงปลายเนี่ยอ้วนๆเนี่ยจะได้บวบที่แก่ พอบวบที่แก่แล้วความหวานมันจะน้อยลงนะเพราะมันมีไฟเบอร์สูงมากเลยนะคะ ตัวก็แคลเซียมก็เยอะด้วยนะคะ ตัวบวบฟักทอง ฟักทองนี่ค้นยา ปอกเปลือกแล้วก็ให้เหลือผิวนิดๆนะสี่เหลี่ยมเต่านะคะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนสายตาเราแล้วก็ควบคุมน้ำหนักก็ช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วย แครอทนี่ก็จะมีบำรุงผิวพรรณของเรานะคะแดงหอมแดงถ้าเทคนิคเลยนะคะ ปอกเปลือกนะคะแล้วก็ใส่ในน้ำแล้วเวลาเรามาซอยจะไม่แสบตาช่วยป้องกันหวัดแล้วก็ช่วยป้องกันความอีกในการที่เราจะทำอาหารอย่างเงี้ยนะคะตุ่มอ้วนๆเนี่ยค่ะเราก็จะใช้ลำต้นของบำรุงไตแล้วก็บำรุงกระดูกของเรานะคะ ตัวกระชายก็คือถั่วเน่านะคะถั่วเน่าเนี่ยถั่วเน่าจะไป ทำให้จุลินทรีย์ตัวที่ดีตัวที่ไม่ดีเนี่ยขับถ่ายออกไปแล้วเหลือให้ เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีนะคะอย่าเอาไปจี่นะคะ จี่กับกระทะให้ร้อนๆให้ตัวถั่วคนยาทำให้ดูนะคะ ว่าคนยาเอาถั่วเน่านะคะตำลงไปเลยแล้วจี่มาเรียบร้อยแล้วมันจะหอมมากๆเราก็เอากระชายนะคะ ความ ออกแรงเยอะให้ออกแรงน้อยๆนะ <laughs> พอหยาบๆแล้วนะคะ เราก็เอาหอมแดงที่ ใส่ลงไปน้อยนะคะเราก็จะใส่ครกเรานะคะ ให้ละเอียดมากนะคะ แล้วก็พริกไทยเนี่ยโค้ชยานไม่ได้ตำเองแล้วนะ เอาที่แบบซื้อที่มันป่นไทยจะช่วยเผ็ดร้อนเลยนะคะ ช่วยไล่ลมละเอียดสักหน่อยนึงเพราะว่ามันยังหยาบเยอะเกินไปหอมมากเลย ไม่ต้องให้ละเอียดนะคะเนี่ยค่ะ พอแล้วค่ะโค้ชยาก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ โขกไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย ขูดให้หมดเลย เสียดายค่ะ อย่างที่น้ำยังไม่เดือดโค้ชยาก็จะมาปอกบวบเหลี่ยมให้ดูฟักทองเนี่ยค่ะเราก็เอาฟักทองใส่ที่สุกยากๆใส่ไปแครอทด้วยนะคะ แครอทเนี่ยค่ะเสร็จแล้วล้างก่อน อ่อนปุ๊บเลย <laughs> รดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่ทิ้งไปไหนนะคะรดน้ำต้นออกนะคะ สับวางกันไปสับวางกันมาที่ทำแกงเลียงเนี่ยค่ะ ทำยังไงโดยไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลยนะเดือดแล้วเราก็มาใส่ตัวบวบเหลี่ยมของเรา ใส่บวบเหลี่ยมไปเริ่มเดือดใหญ่แล้วนะคะเนี่ยใบบางรักนะคะเนี่ยตัวใบพวกนี้เอามาเด็ดนะคะ เป็นก้านเล็กๆเนี่ยค่ะต้านมะเร็งนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่อมแซบที่โคนิยาปลูกเองนะคะเนี่ยค่ะอ่อมมะพร้าวนะคะ เป็นส่วนประกอบลงไปเลยนะคะ แซบแล้วค่ะอร่อย ใส่ดอกเกลือไปหน่อยนึงเนี่ยค่ะใส่ดอกคนที่เขาบอกว่าเขามีคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยเขาจะทำแกงเลียงเพราะแกงเลียงเนี่ยจะทำให้น้ำนมเยอะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะแล้วก็ต้านมะเร็งจะมาเด็ดไปอ่อมแซบของว่าเมื่อกี้ยังไม่เด็ดเลยเป็นต้นเพิ่งตัดมาจากต้นเลย แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบอ่อมแซบเนี่ยลงไปนะคะเนี่ยค่ะ ทุกบางรักเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปมาหอมให้เดือดนิดนึง เครื่องเทศสมุนไพรไทยจะหอมใครที่แบบว่าคิดเมนูไม่ออกเย็นได้นะคะคนอย่าเตรียมข้าวกลิ่นก็หิวเลยค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เป็นพืชสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ ต้านการอักเสบแล้วก็ต้านโรคเรื้อรังนะคะ ลองทำดูเป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ วันนี้โค้ชยาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ